สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับตอนนี้มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บ้านโจดนาแกครับ ตำบลโจดนาแกอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาฮอดแล้ว ทีมงานดนตรีเราก็มาขนของลงจากรถตู้ครับ โจด โจดหนองแกนะครับขออนุญาตนะครับโจดหนองแกบ้านโจดหนองแกขออนุญาต บ้านโจดหนองแกตำบลโจดหนองแกนะครับ อำเภอพล ขอนแก่น ทีมงานเราก็ มาถึงกันแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับ เป็นรถ ทีมงานประดับครับมาฮอดแล้ว ทีมงานบาตูม หาหม้องอยู่นะครับ อืมพี่บาสมาแล้วครับ รถ รถตู้พระก็มาถึงแล้วนะครับ อืมห้องน้ำ ไอ้ว่าห้องน้ำให้หมอลำเพิ่นวะ อืม อืมคันแท้บักใหญ่เลยพี่น้องแต่ว่า อันนี้ให้แล้วนะครับ มื้อนี้มีลมพร้อม นี่ครับรถตู้ที่เรานั่งมาครับ อืม พี่น้องเบิ่งลม อ๋อคันนี้เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ มาฮอดก่อน ดูครับ อืม อย่าลืมครับพี่น้องครับวันนี้ครับ เดินทางจากอำเภอวังสะพุงมาครับพี่น้องสองร้อยกว่ากิโลครับพี่น้องครับไกลเติบ ถือว่าไกลเติบ ไกลแรงครับ มื้ออื่นก็พ้อกันพู้นครับ ทางโคราชครับ สองมื้อครับ ทุ่งนาครับมื้อนี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกำลังใจของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำครับ บ้านโจดหนองแกครับ ตำบลโจดหนองแก อำเภอเมืองพล อำเภอพล ขอนแก่น ไปจบคลิปนี้กันอีกแล้วพักผ่อนต่อแล้ว ร้านค้า ร้านขายก็ตั้งนะครับ อาการดีขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ บ่ค่อยไอแล้วนะ กินยาพักผ่อน ที่หน้างานเรามื้อนี้ เพราะ แล้วก็ตาก็ดีขึ้นแล้วครับ ที่มาติดตามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบมอบให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ตลอด มีข่าวถ่าย มีคิวถ่ายฮอดแต่เช้าจนดึกนะครับ ใจในการ ฝากติดตามผมบอกเลยว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องนี้น่าติดตามให้พี่น้องครับ ไปเก็บของไว้ก่อน ก็สิย่างเลาะเบิ่งงานก่อนเด้พี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องเก็บของไว้ ที่ไปทางก่อน นะครับ ตอนนี้ของก็สะไว้เพราะเราจะลงจากรถตู้นะ
พบกับทรหดการดนตรีครับ
อืมธรรมดา เราจั่งใดนั่งม่วนกว่าหมู่เนาะนั่งรถตู้ ว่าแม่นทีมงานแบ็กอัปศิลปินดังพู้นเด้อ
เป็น backup เนาะ ในการรถตู้เนาะมันเป็น backup นักดนตรี backup เนาะ
ตอนนี้เป็นแบ็คแพ็คไปก่อนนะ นี่ครับพี่น้องงานมื้อนี้ ฝากติดตามนำกันแล้วกันคืนนี้ครับบ้านโจดหนองแกครับตำบลโจดหนองแกอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อย นั่นล่ะ นะครับพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอจะพักผ่อนก่อน นะครับ อย่าลืมนะพี่น้องมาโต้ลมหนาวนำกันมื้อนี้มีลมพร้อมเด้ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อครับขอบคุณและสวัสดีครับ